มื้อนี้ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องบ่เบิ่งตีนรถจักดีเนาะไอ้ไสมึงแน่น่ะแป้น้ําแป้มอยู <c oughs> ่บ่ดนี้ไสครับพี่น้องเอ๋ยโอ้ยใส่งานคุ้มบ่ดีนี่มานี่เนาะ มึงจะขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องมึงเบิ้งตีนรถจักดีเนาะไฮ้ยเ้มึงแน่้ยนะแป๊มแป๊มอยู่วันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยใส่งานคุ้มบมดเลนี่มาเนี่ยเนาะหัวนกกาแกวงกบชองมือเลยพี่น้องเลี้ยนติดมาวันนี้แกตะนางแกเล็กแกล้าบาทนี่ยไปได้ฝ่าวได้สานเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พัดสองเงโอ้โดยดยดยไปไปพี่น้องเอ้ยต้อนโดบขอบใจเด้ออ้าพี่น้องเอ้ยเขาสู่เมืองจำพรบาทนี่เนาะโอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโมแต่ขึนเอาขึนเอาได้รถมาใหม่กันเลยคุ้มบุรีนี่บังเตือนรถจกีบพี่น้องน้องไปเมื่อกี้นะบังอยุ่งเหรอเมนบ่เบบังบังบังโอนเลยขวานเนาะขอานลงเอาลงแหละบอดได้ไหม หอดได้พ <for> <T |ar|> ี่น้องเลยสเลนี uh, ้แสดงของเมืองจำพอนได้พี่น้องมาหนีิเนาะมาไกลพอสมควรเติมมาหนีิก็ได้ฮะเบิ่งแถวรักษาชิมาหแล้วเอาบันเช็คกันก่อนขอไปไหนหรือพวกบูมี่เรียบร้อยได้่ะแกแน่วรักบูไว้เราเลยยุ่งแกยี่ดีบ่ เช็คกนเนาลมกันบ่ะนาเดก่อนเดินทางก็ไปไกลในย่านตลาเดบดไปในเสียบนัดรอดม้นั่ยชุุ๋กบอลยังอลทำนยึเลือกมัเลือกมอ่ะเพรบริจิตรถไฮมาบอสาเนาะมุ้ีเดย์มี้อยู่จันบเาะนี่โอาบดเนอ่ะบแถมเลยบ่มุแถมเลยจ้า่นงเยดูว่าแล้วเนาะเอาซื้อรถ มือสองเนาะสี่ลมือสองคนเลยเอาเด้แม่แม่แม่เอาพี่น้องเอ้ทักทการทักทายสบ,บายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเพื่อนกันบัดสุขูสุขคนเหมือนมีบรรยากาศด,ด,ดีแตกพอบาสีลมบอดีล่ะบานนี้พี่น้องจะคล้องรถเนาะ <laughs> ตีนแปลพี่น้องเลยแล้วพว่าวอาอกมาเนี่ยยังทะเลเช็ดได้เนี่ยเนาะยังอยู่ยังมาทันในเช็คลมยังมาทันได้เปลี่ยนอย่างชิบหายัางมีเวลาเลยพี่น้องเลย มาเลยกับหับหลาทีเลยหับหลาทีแล้วเลยนี่มือแรกกะแหกม้านกะแกไม่เอวบงกบเอวบงกบสองมือซ่อนนี่แกเล็กมือ,มอแกเล็กอ๋อพ่นังเลยอ๋อสวากันไปบุคคลไมีเวลาพี่นองง้อ,อ,นอ,นองเลยทั้งเัาจะไปเช็คมือใดกะบขึ้นนี่แหละนเนาะเบี้ยมาแล้ววันยู่วัาเชื่อเขาอยู่มือนี่เนาะเล่นไปส่งอันนี้ก่อนมาส่งบ่ายๆเพื่อเลยพี่น้องเลยยเข่าศูนย์หนึ่งคน เปล pues ี่ยนมันคงมันเครื่องกันมีหลายคนอยู่คนเดียวกว่าต้องเช็คเปลี่ยนใหม่บันเลยเด้อผมอยากซื้อรถใหม่ทางศูนย์เพิ่นก็แนะนเอยู่พี่คือเดยเพราะว่ารถใหญ่พวงนี่เพิ่นสิเอาน้ำมันตัวถืกใส่เดยสิเห็ดไหนมันเทไว้เนาะใครพอจะเปลี่ยนอยู่พี่ยงอะไรเงี้ยขี่ช่องคำมืออะไรเนาะง่ายๆกับคนอื่นเช็คบมคขึเขาเช็คเองได้พี่น้องไรรถเขาเช็คขาก็นูล้วามมันใจของเขาเองเนาะว่าเขาเช็คคักแล้วพี่น้องเไย รถล่างนี่ใส่พาหนะเดินทางไกลอันตรายอยู่ได้พี่น,น้องเอ้เนาะเห็นตอนนี้หานค่าหานแป้งรถสองรถมันอยู่ไซบานนี่พี่น,น้องเอ้มีสมชักเนาะมาเด้อว,ว่าล็อกษาสภาตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าไปเมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีเมียนจักนี่เมืองจำพรทั้งซุยอะไรพี่น,น้องเอ้ ทางบ้านพอเริ่มต้นบ้านพอเริ่มต้นเพิ่นแกตนางไปหาเพิ่นเนาะเออไม่นั่นแหละนั่นแหละรถยังอยู่เบิ่งกอนพี่น้องครับบางกอนกูข้างหน้าบอลห้าล่างรถมีมาจ้กตอนนั้นเนาะคือขึ้คุ้นอยู่เนาะตอนสิ้ต้องปักเซ่ไว้ตอนนั้นเพื่อไปใช้เนาะเบิ่งกอนพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องเลยมาหอดจอดเทิง หอดจอดทังห่านค่ะพลัดบาลผนเซ็ตเปนก่อนเนาะจะน้อยไปหอดจอดทั้งได้ผิวหนัง,งนกันนอตเดินทางยังใกลอยู่เปิดซีหอด,ดนี่กะใส่วเวลาเาเช็คดีกว่าก่อนเขับไปหมู่บ้านเลิกเนาะสฉันว่านบนเลิกนี่เหนื่อยเนาะอันตรายอยู่ได้ ถอยเข้ามาเลยถอยมาถอยมาแล้วก็ไายอยู่โอ้พ <obvious> ี่น้องเยพ่อ <Windows> พ <rush traffic anyway> ่อเยินนาอีกขออนุญาตพี่น้อยมาอ่อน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  มาเช็คเมืนก่อน,น,อยอยนอเนาะแบบไ้เลยมึงม,มาเช็คเมืนก็อนมีนมีน็อต <c oughs> อยู่ไปจักมันจังเงวนี้เนาะรถใหม่บวเรื่องนึงกันเรื่องหนเนะเนาะถือว่ารถไปตลอดนอเนาะมันแวบลาย,ยู่เมื่อกี้ข้างหนา้าข้างหน้าแข็งกลุทยาจริงข้างล่างได้แข็งกว่าข้างหน้าเนาะ เนอะเนนไหมเะเลยโ,น,โนแวตะว่าเขาไปหาเล็ก,มกเมื่อกี้เยียบพอเล็กทุนประจักษ์เกินยูเจ้าว่าสเก็ตเล็เกเศษลายได้พี่น้งงองเลยเอาไปซื้อตะนาง,างนี่แหละมากันสองคนคือเก่าเหมือนกันพี่น้องเลยเนาะมาต่างเมือง เรื่องนึ่งเลยนย้องานเรน้องจำพรน่ะทางเป็นคน,นต้องสื่อไว้ได้ป่ะเนาะจะไม่ขึ้นเช็โปนอีกน,นี่นะเรื่องมือเข้าหน่ะแหละต้องสื่อไว้เลยเดินทางไกลเสยอันตรายชว่วงนี้ผัดไปบริภพมก,กับทีมงานชับเนาะเพราะว่าขึ้นไปกับยายกันไปแต่ละเมือพี่น้องเลยเนาะ เยเพิ่แล้วเาว่ามื้อใดบาดนี้เนาะมื้อนี้สิมามื้อแงบ่ี่าีองครบทางเฮากประมาณวันที่20ปลายนี่แหละเนยวันที่2 22แี่นไสิไปเะเนยติดตามเานํากพี่น้องเ้เนาะติดตามบ้านเาน้องนางนี่ จักมือเลยอามาเนี่ยเนาะวานนี้ได้สามมือเลยพี่เราเยสามมือสี่มือสามมือเนาะสี่มือนี่เนาะอาเบิรงกเลยไอ้แกะกองอะบานเลยฮะซึมคือมีฟองขึ้นมาร้อยโอ้ปิดปิดอยู่ แม่นะไรที่ข้างนี่เนาะตรงนี้มันมีันมีหลายรุ้ดูหน่อยนึงวุ้ยน้อยกับเพื่อจิบฮอดเป่าไม้กับกับออกกับเข่าในเห็นเป้ยยู นี่ยังไงเค้ออเห้โอ้ยนะเศษอันนี้บ่าเล็กออนี่นเนาะเล็กคาจะลอยู่เนาะเป็นเล็กคาจะลอยอยู่ที่เราเพราะยันเมื่อกี้แล้วเนาะ ขอไปเมื่อกี้นี่หันเล็กพี่น้องเลยสื่อตานางเป็นเศษเล็กจะคืออันนี้ซ่อมเลยเดี๋ยวจะไปก็มาแบบยอดให้พี่น้องนะเลยเนาะเดียวจะมาเช็ควงกอนอันตรายเพราะว่าเครื่องมือเพิ่งกับบุ้มีซ่อมทางรถวงจรเป็นแตยังบม่ได้ซื้อเนาะอ้าหูห้วย คือป้อพี่น้องเลยเปลี่ยนลมหม่เลยอย่าได้จะเบรคือในคลิปได้พี่น้องเลยเนาะเบในคลิปแบบแตกต้ำอะไรอย่างเนาะงานติดเนาะงานติดปรปับผมมีเครื่องไฟฟ้าเเครื่องมือวันมีใส่ในป้ พูนัดปนเป็นอะไรซึมเลยโอ้บุ้มมีใส่ในเนาะขอคิดว่ามีใส่ในเลยืูยางกบว่ายังไม่เนาะ นนองเลยี่ป้ายยังมุดแกซ้ำในกันหล่อพันแม็กยังม่อยู่ยันเนาะยีเดีจอดซื้อกันนะเนาะจอดซื้อต้นไม้เอาไปจอดซื้อต้นไม้ยันไปเลยไปเลยยอู่ แล้วห้องให้อยู่บ้านพอองต้นคนแล้วเขียบมันหน่อยบ่มี่ใช่ไหมพี่น้องเลยเนาะที่โทรหาไปไพสิมาบาทเลยว่าทีมงานเขากัไปคนละทีละทางอยู่ตอนนี้กับพี่น้องเลยเนาะี่ยน้องนั่งให้อยู่บ้านพอน้องต้นคนแล้วก็ยในจอดซื้อต้นไม้ก่อนก็ได้สังเกตเห็นลงมาพอดอกโอ้ยตีนแป๊ะน้ำเป๊ะอยู่ของเหมืนยังบ่เห็นช้ำพี่น้องเลย ก็อย่ยงเงียอ่อนโยนเนาะให้เพิ่มเติมให้เนาะยางหลังหนึ่งพี่น้ระมิย หางเล็กกั้งคีแล้วกำลังใส่กาวจอดเอามันเป็นเศษเล็กว่ะเนาะใส่นี้ย่เหอ,อเด็กพี่นางเลย ขุดกั็ไปก็ซึมตลอดเลยใช่เขาเรียกลวดกับนั่นเนาะคอมเมนสอดขุดเลยซึมตลอดเลยอันตลานตลาันตาลัย เทียยังไงตนางเลยบอกว่า้ขงเอนพ่นนั่นและอ๋อมองเ่อนพันนะบ่ขอกกนะบ่ขอกเงอนขอกนเลยเนาะยิเยงเฉพาะอยู่เนาะเรามาก่อนปนงย พร้อมต้นไม้พร้อมเนาะน่าเลยอาโธเอาแต่เนาะเราติดตามภาพชมน m รกันเนาะพอน้องต้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันไปดำเนินการต่อเนาะหลังจากทิ่มระยะช่วงอ่าโดนน้ำเติบพี่น้องเอ้ยเนาะมีวงแจ่ลายพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณทางแม่วันสุริเพชรเพื่อนใลายเนาะนะครับวัสุดซอยทางครอบครัวพอน้องต้นเพื่อน ตามบริกันว่าสิหอดขั้นตอนใดสำหรับเกยียร์คองต้นเพควนเนาะบรงอาจารย์ผ่านไปสอบอยู่ในตอนนี้ว่าจะเดินทางออกไปก็ับแน่เนาะถือว่ามีบุญอยู่พี่น้องเลยเนาะยังดวงดีอยู่หนะนะที่ได้จอดซื้อต้นไม้ก่อนถ้าว่าบรจอดซื้อต้นไม้นี่จักสิบหัวไปแปรอยู่ใช่แล้วยางหลดกะพี่น้องเลยเนาะ,นะ <c oughs> จะคล้องควนกับมดไปซื้อต้นไม้อยู่ยังมุู้ว่า รถเตียงหัวพอดีบาบุญลงมามาเห็นพอดีพี่น้องเลยเลยเลท่วงว้าวอ่ะก็เลยพากันมาจอดดูหันจอดยางก่อนจะเดินทางกันไปต่อบ่นอเน, <c oughs> นี่ยพี่น้องเลยเนาะฮ่าฮ่าฮ่าทละพี่น้องเลยไปสองคนเดี๋ยวก็ไปผู้เดียวเนาะอ่าสองตามีสี่ตาใหกว่าสองตาได้พี่น้องเนาะเบิ่งซอยกันพี่น้องเลยอ่าเพิ่งเห็นแล้วเราเห็นเนื้อว่าแน่เนาะคอยเบิง่งเป็นหูเป็นตาดำกันเนาะ ไปผู้เดียวกันคือว่าเรเห็นแล้วกับห้องไหายแล้วคือไปสุดก่อนกัเซปอลกับไปผู้เดียวพี่น้องเลยรถไปกับลำบากนะพี่น้องเลยไปผู้เดียวลำบากอยู่เนาะตำรวจลำล่างกันเป็นหังพี่น้หน้าเพราะในซอยกันโดยทางพี่น้องเลยเหมือนกันมาอัาชีพการเดินทางของสองสองเจอร์เนาะลุงกับน้องเคยไปน้ำกันเหมือนกันพี่น้องเลย ก็แลหลังจากเก็บเบียดกันงานในบ้านในตัวเมืองใกล้ซอนพมิหารเนาะหรือว่าในเมืองใกล้ๆน,น,นี่เดี๋ยวินไปทางเซปูนเด้อพี่น้องเด้อประมาณวันที่สอ่อปลายเมื่อเนี้กับวันที่สิบเก่าแหละพี่น้องไอ้เศรา้าประมาณชาว่วงเช้าสองอะไรพี่น้องจะเดินทางขึ้นเซปูนเด้อพอพี่น้องกอสกูสกุลแต่จะไปอัปเดตเยี่ย,ยมยามเบิ่งทางอาขอบคุณน้องนางหรือว่าติวองประบุนตอนนี้กำลังทาผิดสอบอยู่ก็คือ เพื่อนของน้องนางเพื่อนแต่ตอนนี้นงบกัน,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 นยังบม่มีพี่น้อง่วยงบเปิ่มแล้วกต่จะไปเบิ่งอัปเษกกันว่าไปหอดขั้นตอนใดเพียงพอหรือบ่อสำได้พี่น้หน่วยเนาะสำหรับเพื่อนน้องนางเพื่อนเราูอได้จากสดจากซอยเนาะทั้งครอบครัวน้องนางเพื่อนกับติดต่อทั้งมาบุญเข้ามาได้เลยเรว่องทีมงานของมาบุญก็ได้เนาะต่อเตรียมข้อเรื่อว่าจานันเนาะมบาบุญบันปลาท,ทุกคนพี่น้หน่วยอ่าทานสองสองทางไรก็ได้เพื่ออยากให้เพื่อนน้องนางเพื่อนอ่าแล้ว ถอยไนะวย้เนาะโด้วยนะแต่เดียวเนาะมันเห็ดเนาะผมพอซิมมาที่รับเออด้วยด้วยด้วยแมนแต่ว่า,าเฮ็ดนี่ประมาณชั่ <laughs> วโมงนึงก็แกะจากนี้อะไรล่ะแกะยางสำรองออกเลยจะว่าตัวยางสำรองน่ะชิม,มีกุญแจล็อกตั้งหา่างจัก คือของบำรุงนวลปลาหนะ่อยมีกระเจี๊ยอีกไงกระเจี๊ยหลอกตายเลยป้องกันแบบคนมาลักะนะมันอ่ะต้องได้หันน็อตนอ่งน็อตเฉาเอ็ดพวกมันะลยตึงแหงตึงแบบน,นี้พวกมันเลย เรียบร้อยนะโอเคพี่น้องเอ้เรียบร้อยพอซีมันที่บันเทิงจวดจัดเนานะขอบใจได้เด้อขอบใจให,หลายโอ้รวดเร็วทันใจดีเนาะกองไว้เนาะทันะทใจไนะปสายเดินทางเขาโตวตัวนนะี้เนาะโดยโดยโดยอ่าสุข่าวเมืองจำพรรก่อนบาน,นพี่น้องเอ้ทั้งบ้านพอน้องต้นหมดแหละเนาะแต่เด็กกติดตามรับชมไปรำการพี่น้องเอ้สำหรับ การเดินทางของลุงกับน้องเคยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณมากเลยพี่น้องก็สุขสุดสุดสุกลับมาเป็นกำลังแรงใจให้ทุกทุกขีปตลอดมาเนาะโดย,ยขอบคุณขอบคุณในลายพี่น้องเลยแต่ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อพื่อพอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็โอ้ยลุนตกใจวัดกี้พี่น้องเลยขีปแปล่ำเป็มไก่เงินยืบ้อยแค่ไหนอยู่ในตัวเมืองเนาะ โอเคสับพี่น,น้องขออนุญาตเดินทางก็ได้พี่น้องเด้อเบิด์ตสุขุสุคนฝากเป็นกำลังแรงใจเนี่ยเด้อในคลิปต,ต,ต่อไปพี่น,น้องไอ้คลิปนี้กะเตือนอุท่านฮอนน้อยนึงเนาะถ้าว่าบ่ซื้อจอ,จอดจอดซื้อต้นไม้หรือว่าเรียบร้อยเนาะไปหไห่ห้องให้หมดแล้วเทือนพองต้นหมดแหละเดยให้ฮอดฮอดเทือนคนแค่ยุ่งอย่างแต่บห่หอนพี่น,น้องเลยอยู่กลางป่ากลางดงพวกน,นี้อีกแล้วเนาะ โดยโดยสี่หนำ่ำสี่นในก่อนโดยไปจัาพี่หน่ำพอูพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปก่อนของกาคองวา,มมาสบายดีและสวัสดีมัตสุคูทุกคนได้พี่น้องเด้อโดยสบายดีพี่น้องเลย